ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่งซึ่งพวกเราเป็นเยอะ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะเราจะคิดว่านี่แหละ เราเป็นชาวพุทธเราเชื่อเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดของพุทธไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดแบบปูเสฉวนนะ ถอดจากร่างนี้ไปร่างนั้นมันเกิดดับตลอดเวลาจิตดวงหนึ่งเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับจิตในอัตภาพร่างกายนี้เกิดแล้วดับไปเกิดจิตอีกดวงหนึ่งในร่างกายใหม่ คนละดวงกันไม่ใช่ดวงเดิม แต่มันสืบเนื่องกันไป นี่อีกพวกหนึ่งถ้าเห็นว่าจิตนี้เป็นตัวเราในพวกนี้มีความเชื่ออีกว่าถ้าตายร่างกายตายเมื่อไหร่จิตนี้ก็สูญไปด้วย มันสูญไปหมดเลย พวกนี้เรียกว่าอุเฉททิฏฐิ ทำไมพวกนี้เชื่อว่าสูญไปเพราะพวกนี้คิดว่าจิตนี้มันเกิดจากร่างกายเท่านั้นเองถ้าไม่มีร่างกายก็ไม่มีจิต พวกนี้เขามองไม่เห็นสัตว์ชนิดซึ่งไม่มีร่างกาย ถ้าเราภาวนาเราได้ทิพจักษุได้เจโตปริยญาณได้อะไรพวกนี้นะ ได้จุตูปปาตญาณเราจะรู้เลยว่าร่างกายตายแล้วมันไม่ใช่สูญสิ้นไปเลย มันมีพลังงานที่เหลืออยู่แล้วไปสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาใหม่ได้อีก ฉะนั้นคนทั่วๆไปมันเป็นมิจฉาทิฏฐิสองฟาก มันเห็นว่ามีตัวเราแน่นอนมีตัวเราอยู่แต่ตัวเราเนี่ยบางทีเที่ยงอมตะนิรันดร์กาล อีกอันหนึ่งตัวเรามีอยู่จริงๆนะแต่พอตายแล้วตัวเรานี้สูญไป ชาวพุทธไม่ได้เป็นอย่างนั้นชาวพุทธเห็นว่าสิ่งซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราละ ไม่เหมือนกันนะสิ่งที่มีอยู่ขณะนี้เลยต่อหน้าต่อตาเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งมีเหตุก็เกิดขึ้นถ้าไม่มีเหตุก็หายไป ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเราตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าตัวเรามีอยู่แล้วก็ตายแล้วสูญหรือตายแล้วไปเกิดใหม่ ตัวเราไม่มีตั้งแต่ปัจจุบัน มันลึกซึ้งไปอีกชั้นหนึ่งนะ งั้นวิธีที่จะเห็นว่าตัวเราไม่มีอยู่ในปัจจุบันนะมีสติรู้สึกตัวไปคอยรู้กายรู้ใจไปจนเห็นเลยทั้งกายทั้งใจมันไม่ใช่เราหรอก ร่างกายจิตใจมันทำงานของมันได้เองทั้งวันทั้งคืนนะมันไม่ใช่เราเราเราสั่งมันไม่ได้ บังคับมันไม่ได้ ให้ฝึกเอานะฝึกไป พอวันที่มันปล่อยวางความยึดถือกายยึดถือใจได้สนิทจริงๆนะจะพบความสุขที่มหาศาลที่สุดที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลยนึกไม่ถึงเลย ก่อนหลวงพ่อจะบวชนะ เป็นฆราวาสนานตั้งสี่สิบแปดปี ภาวนาเป็นมาตั้งแต่เด็กๆนะภาวนาตั้งแต่เจ็ดขวบเริ่มภาวนาแล้ว จนกระทั่งมาเจอหลวงปู่ดูลถึงจะเริ่มทำวิปัสสนาอายุยี่สิบเก้าแล้ว พอจะรู้จักศาสนาพุทธตั้งแต่อายุยี่สิบเก้า ตอนนั้นก็อยากบวชนะแต่เรามีภาระเยอะเราต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่ ไม่ได้บวช อายุสี่สิบแปดถึงได้บวช แม่ตายไปเลยแต่พ่อนะเลยชวนพ่อมาอยู่วัดซะเลยหมดเรื่องหมดราวนะได้บวชละ บวชเมื่อแก่ ก็มัวแต่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่ งั้นในทางโลกเนี่ยหลวงพ่อรู้จัก ความสุขในโลกอย่างที่พวกเรารู้จักหลวงพ่อรู้จักทั้งนั้นแหละ สตังค์หลวงพ่อก็มีใช้นะมีตังค์เหลือ มีตังค์ทำงานไม่กี่ปีเก็บเงินได้เป็นล้านล้านหลายล้านอะไรเงี้ยเพราะโบนัสมันเยอะโบนัสตั้งห้าเดือนเนี่ย ตอนนั้น ที โอ ที นะโบนัสเยอะมากเลยตั้งห้าเดือน เดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมีแล้วมั้ง ความสุขในโลกนะหลวงพ่อรู้จักตำแหน่งหน้าที่หลวงพ่อก็ใหญ่ ทำงานไม่นาน รับราชการไม่กี่ปีเป็นชั้นพิเศษรวดเร็วมาก ออกมาเริ่มต้นงานใหม่นะไม่นานนะขึ้นไปสี่สิบแล้ว ตำแหน่งหน้าที่ก็มีเงินก็มีชื่อเสียงเกียรติยศก็มีนะคนกลัวเลยนะ ครอบครัวก็มีนะ อะไรๆสิ่งที่เขามีเราก็มีทั้งนั้นแหละนะ เรารู้เลยความสุขอย่างนี้ความสุขของโลกโลกความสุขชั่วคราวทั้งหมดเลย ซื้อรถมาใหม่ใช่ไหมขับไปสักพักก็เก่าอีกแล้วใช่ไหมซื้อมาใหม่ๆมีความสุขเยอะสักพักก็เก่าๆหรือซื้อมาใหม่ๆนะไม่จอดไว้คนมันขีดไปรอบคันนะหัวใจแทบแตกสลายเลยนะ นี่ความสุขของโลกนะมันแวบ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  มาภาวนาเราจะรู้เลยว่าความสุขในธรรมะนั้นเหนือกว่ากันเยอะเลยเทียบกันไม่ได้เลยความสุขในทางธรรมะมันเสถียรนะความสุขในทางโลกมันสัมผัสมากเลย เพราะความสุขในทางโลกที่สัมผัสเพราะมันอิงอาศัยสิ่งอื่น อิงอาศัยสิ่งอื่น เราจะต้องอยู่กับคนนี้เราถึงจะมีความสุขนะต้องได้กินอย่างนี้ถึงจะสุขต้องได้เสพอย่างนี้ถึงจะสุข มันอิงสิ่งอื่นทั้งนั้นเลยแล้วสิ่งอื่นมันอยู่นอกเหนือการบังคับ มันแปรปรวนตลอดเวลาความสุขของเรานะได้มาแวบนึงก็หลุดมือไปแล้วต้องวิ่งหาใหม่ เป็นความสุขในธรรมะนะยิ่งเราภาวนามากขึ้นมากขึ้นยิ่งอิ่มเอิบดูหลวงพ่อซินี่สัญลักษณ์ของความอิ่มเอิบรู้สึกไหม <laughs> เรียกว่าอวบอัน แบบพระเชียงแสน พระเชียงแสนจะตัวอ้วนๆหน่อยเป็นสัญญาสัญลักษณ์เป็นซิมโบล ว่า ธรรมะเนี่ยให้ความอิ่มเอิบ แต่ถ้าพระสุโขทัยก็เป็นสัญลักษณ์ของธรรมะนะว่าธรรมะเป็นของโปร่งเบา รู้สึกไหมเราปฏิบัติธรรมแล้วใจเราโปร่งเบามากขึ้นเรื่อยๆถ้าพระเชียงแสนนั้นยิ่งปฏิบัติเรายิ่งอิ่มเอิบใช่ไหมรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆพระอู่ทองพระน่าสงสารหน้าตาดุดุ ก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันว่าธรรมะต้องเอาจริงนะ เอาจริงเอาจังสู้ตายนะ งั้นพวกเราตอนนี้เดี๋ยวเพิ่งเป็นพระสุโขทัยเชียงแสนนะ เป็นพระอู่ทองซะก่อนนะ ต้องสู้ตายก่อน วิธีสู้ตายไม่ใช่สู้อย่างวัวอย่างควายไม่ได้เอาแรงเข้าแลก สู้ด้วยสติด้วยปัญญา ค่อยๆรู้สึกนะรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วรู้กายอย่างที่มันเป็นรู้ใจอย่างที่มันเป็นรู้สึกไปได้นะ เดี๋ยวมันพัฒนาขึ้นไปเป็นพระสุโขทัยพระเชียงแสนเอง ค่อยฝึกไป แล้วจะพบว่าความสุขมีจริงๆในขณะที่ความสุขอย่างในโลกโลกเนี่ยเหมือนภาพลวงตาทั้ง มีแล้วเหมือนไม่มีนะไม่มีเหมือนมี จริงมันไม่มีแต่มันเหมือนมีมันหลอกให้เราวิ่งหา พอได้มาแล้วอ่ะไม่มีอีกแล้ว ความสุขในโลกมันก็เหมือนความสุขของคนที่เปียร์แชร์ได้ ความสุขแค่นั้นแหละแวบเดียว ให้ฝึกเอานะไม่ยากหรอก แต่ถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ต้องเดินด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเองต้องทำเอาเอง หลวงพ่อภาวนานะพวกเรามาเรียนกับหลวงพ่อพยายามสมหัวใจอย่างหลวงพ่อไว้ หลวงพ่อภาวนาหลวงพ่อมีความอดทนสูงมากเลย ภาคเพียรอดทนนะไม่เลิก ตั้งแต่เจ็ดขวบหัดทำสมถะก็ทำสมถะทุกวันไม่เลิกเลยไม่ต้องมีครูบาอาจารย์มาสั่ง แล้วทำนาทำนาทำไปนะโถหมดกำลังใจแล้วโถโถทำเถอะได้โปรดนะเลย นั้นหลวงพ่อไม่มีกำลังใจให้รู้สึกไหมถ้าใครมาบอกหลวงพ่อว่าขอกำลังใจไม่ให้หรอกด่าเลย อะไรมันจะโง่ปานนั้นความทุกข์ท่วมหัวแล้วยังขี้เกียจอะไรเงี้ยนะ งั้นต้องอดทนนะต้องภาคเพียรหลวงพ่อภาวนามาเนี่ยไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์สั่ง ท่านบอกวิธีแล้วทำเลย หลวงปู่ดูลสอนอยู่สองสามประโยคเองไปหาครั้งแรกนะ ท่านสอนบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองสอนเท่านี้เอง ตั้งแต่นั้นมานะไม่ใช่ตั้งแต่วันนั้นนะตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยหัดดูจิตมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยไม่มีวันใดที่ไม่ได้ดูเลย เว้นแต่ต้องทำงานที่ต้องคิดจะตอนเผลอก็ตอนหลับ เวลาที่เหลือนี่ดูลูกเดียวเลย ดูมาเรื่อยๆจิตใจมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะพัฒนารวดเร็ว เร็วเพราะเราขยันดูดูมากๆเหมือนคนทำการบ้านมากมันก็พัฒนาเร็ว ฝึกไปเรื่อยเพราะงั้นหลวงพ่อนะอดทนมากเลยในการที่จะฝึกตัวเองไม่มีขี้เกียจนะไม่มีท้อแท้ ท้อแท้มีบ้างเบื่อมีบ้างไม่ใช่ไม่มีเลยไม่ใช่มนุษย์วิเศษ เบื่อรู้ว่าเบื่อรู้ดูมันไปเลยขี้เกียจก็มีนะแต่ขี้เกียจก็ไม่เลิกขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจเนี่ย สงสัยก็มีสงสัยรู้ว่าสงสัย ดูลงไปจนเห็นเลยทุกสิ่งมันชั่วคราวทุกสิ่งมันเกิดแล้วดับเนี่ยดูอย่างนี้ ในที่สุดเห็นในสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั้นหลวงพ่อนะอดทนมากเลย มีความอดทนในการปฏิบัติในการฝึกฝนตัวเอง ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์เคี่ยวเข็น อีกตัวหนึ่งซึ่งหลวงพ่อมีมากนะคือความช่างสังเกตโยนิโสมนสิการช่างสังเกต สังเกตการปฏิบัติสังเกตจิตใจของเราไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะคล้ายๆการสปอตเช็คเช็คเป็นช่วงช่วง ไม่ใช่สังเกตตลอดเวลานะถ้าสังเกตตลอดเวลาเรียกว่าฟุ้งซ่าน คอยดูเป็นระยะระยะไปนะเราภาวนาของเราเนี่ยดูสภาวะเกิดดับเฉพาะหน้านี้แหละ ทำไปช่วงหนึ่งนะจิตใจมันมีอะไรแปลกๆขึ้นมามันมีอะไรแปลกๆขึ้นมาเราเอาใหม่กลับมาเริ่มต้นใหม่ มารู้กายรู้ใจเฉพาะหน้าใหม่เดี๋ยวมันกลับไปเป็นสภาวะแปลกๆนั้นอีกแล้ว เข้าออกเข้าออกนี้หลายๆทีเรารู้เลยเอ๊ะที่แปลกๆเนี่ยมันเกิดจากอะไร เราไปพลาดเข้าที่ตรงไหน เนี่ยค่อยๆสังเกตเอานะไม่มีครูบาอาจารย์มาบอกให้เราเพราะอยู่ไกล แต่บางครั้งหรอกบางครั้งนั้นถึงจะไปถามครูบาอาจารย์เพราะว่ามันไม่เข้าใจจริงๆก็มีเหมือนกัน ที่งงมากเลยมีอยู่สองทีนะที่เล่าเรื่อยๆนะที่ไปถามอาจารย์มหาบัวทีว่าดูจิตอยู่แล้วทำไมมันไม่พัฒนาใช่ไหม ท่านบอกว่าที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว ดูไม่ถึงจิตก็คือสิ่งซึ่งหลวงพ่อมาพูดกับพวกเราในวันนี้ว่าจิตมันไปอยู่ข้างนอกอะจิตมันไม่ถึงฐานนะมันโล่งๆมันโปร่งๆนะมันสบายนะมันไม่ถึงฐาน อีกทีหนึ่งซึ่งช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะนั่งภาวนาแล้วจิตมันรวมตลอดเลยรวมแบบหลับไปเลย เดินจงกรมก็หลับนะนั่งขัดสมาธิซึ่งเจ็บแสนเจ็บยังหลับเลยจิตมันหลับวูบลงไปตลอดเวลาแล้วหลับแบบหัวซุกหัวซนซึ่งเราไม่เคยเป็น สติของหลวงพ่อเราฝึกมาแต่ตั้งเจ็ดขวบนะมีสติรู้ลมหายใจไม่ให้มันเคลิ้มนะ สติเรากล้าแข็งแต่ว่าทำไมช่วงนั้นนั่งแล้วหลับตลอดอย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงหลายเดือนเป็นเดือนเดือน ขึ้นไปถามหลวงปู่สิมนะหลวงปู่สิมตอบบอกว่าอย่าสงสัยเลยให้ทำไปเถอะ ยังไม่ได้คำตอบเลยนะแต่ท่านบอกอย่าสงสัยเลยพอท่านบอกว่าอย่าสงสัยหลวงพ่อก็เชื่อครูบาอาจารย์นะไม่ค้นคว้าหาคำตอบแล้วล่ะท่านบอกให้ภาวนาไปมึงหลับก็ภาวนามึงไปอย่างนี้แหละ ดูไปดูไปแล้วอีกวันหนึ่งเท่านั้นใจเริ่มถอนขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราเป็นกลางกับมันใช่ไหมรู้อย่างเป็นกลางนะจิตจะไม่ติดอยู่ในสภาวะนั้น ถ้าเรารู้แล้วไม่เป็นกลางมันถึงจะติด ถอนถอนถอนขึ้นมาโอ้ปิ้งขึ้นมาเลยอ๋ออย่างนี้เอง งั้นบางทีก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์แต่ว่าอาศัยน้อยนะ อาศัยความช่างสังเกตของเราให้มากพวกเราต้องช่วยตัวเองให้มาก ธรรมะที่หลวงพ่อสอนพวกเราเนี่ยหลวงพ่อสอนธรรมะเพื่อให้พวกเราพึ่งตัวเองได้นะไม่ใช่สอนให้พวกเราต้องพึ่งหลวงพ่อตลอดกาลนาน วันหนึ่งหลวงพ่อก็ต้องมาอยู่ตามธรรมดาของธาตุของขันธ์ พวกเราอยากอยู่ต่อไปหรือต้องรักษาสืบทอดศาสนาต่อไป นั่นสิ่งที่หลวงพ่อถ่ายทอดให้นะคือวิธีปฏิบัตินะ สังเกตไหมหลวงพ่อสอนบอกให้รู้กายให้รู้ใจกับเวลาที่คนส่งการบ้านรู้สึกไหมมันเป็นเรื่องแปลกๆสารพัดเลยนะทำไมรู้กายรู้ใจแล้วเกิดสภาวะอะไรตั้งมากมายเดี๋ยวภาคสองลองฟังดูใช่ไหมเวลาคนส่งการบ้านสิ่งที่มาส่งการบ้านกับสิ่งที่หลวงพ่อสอนนะมันคนละอันกันรู้สึกไหม มันไปรู้ไปเห็นสภาวะอะไรที่แปลกใหม่เฉพาะตัวขึ้นมา แต่ว่ามันอยู่ในหลักนั่นเองถ้าจับหลักแม่นๆนะไม่ว่าสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็ผ่านได้ทั้งหมดเลย ฉะนั้นสิ่งที่หลวงพ่อถ่ายทอดให้นะคือหลักของการปฏิบัตินะถ่ายทอดให้หมดสิ้นนะไม่มีสงวนรักษาอะไรไม่กลัวว่าจะเอาวิชาความรู้ของหลวงพ่อไปหากินนะ ไม่กลัวเลยมีเหมือนกันนะมันเอาไปหากินนะไปหลอกลวงคนก็มีเหมือนกัน แต่มีน้อยนะส่วนมากก็มุ่งเอาความดับทุกข์จริงๆอ่ะต่อไปนี้เชิญไปทานข้าวแปดโมง เดี๋ยวรอบสองตรวจการบ้าน